Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving.
ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม The Jungle Boy Channel เช่นเคยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านกลางป่าลึกนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะ พามา ชมนะครับ ชมหมู่บ้านที่นี่นะครับ แล้วก็ ผมก็จะช่วยงานที่นี่ด้วยนะครับ ก็จะมีการเตรียมของนะครับผมเตรียมข้าวของแล้วก็ตกแต่งโบสถ์นะครับสำหรับงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าก็นี่ก็เดี๋ยวผมจะพา
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว
อันนั้นเรียกว่าชุดจะพาดาชุนพาดาเล็บ
มาดูนะครับผม ป้าๆเขาตามงานนะครับ
เลโยนพาดาพน
ตามงาตามข้าว
那个也可以
นะครับ
喂，
不做盖这个了个，
呀，
没的。
นี่ก็
没得做的
ทำขนมนะครับสำหรับเลี้ยงคนพรุ่งนี้นะทุกคน
那那跑开机他可以吐不，没把没个来，就不咋不咋搞吧。
อ๋อมีเหรอบ้านมีป่ะ
嗯，把那个那个。
เยอะกันยัง
那不个那我个
เฮ้ย
嗯。
不要他节目呢？
เนี่ยทุกคนเขาจะตำ ข้าวเหนียวนะครับ ตำข้าวเหนียวทำขนมนะทุกคน แล้วก็ใช้ครกแบบโบราณนะครับผม
我这么烧木配的你我不要那个太阳了。
นี่ ใช้ขาเหยียบเอานะครับ
不。
ภาษากะเหรี่ยงเราเรียกว่ามีตู้ไปนะครับ ภาษาไทยไม่รู้
ตาพตาดาตัวตามุน
ป้ารู้เปล่า ป้ารู้เปล่า
ก็ไม่ก็กะ
<laughs>
如果去把大菩萨都没都摆了一不然。
มีตู้ไปมีตู้ไป เราก็จะใส่งาดำเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ ได้กลิ่นหอมงาดำนะทุกคน
ใครขยับพาไป
นี่ก็เป็นขนมนะครับผมกินกับพวกนมพวก อะไรเป็นอาหารว่างนะทุกคน นี่เขาตำเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปทอดกับน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ
我那个过来你个你不然。
หรือไม่ก็กินแบบนี้ก็ได้นะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็น จุดทานข้าวนะครับสำหรับ แขกนะครับที่จะมาพรุ่งนี้นะทุกคน นี่เขาเพิ่งทำเมื่อวานนะครับผมมาเมื่อวานนี้เขาทำกันเสร็จแล้วทุกคน ก็ทำมาจากไม้นะครับผม ทำมาจากไม้แล้วก็ไม้ไผ่นะครับ นี่ไม้ฟาก ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับสำหรับแขกที่จะมาเยือนนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ นี่เขาก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับโรงครัวครับทุกคนเอาไว้ล้างจานแล้วก็ล้างผักทำกับข้าวนะครับผม บริเวณนี้เลยนะครับ นี่เขาก็ได้เตรียมผักไว้แล้วนะทุกคน ก็นี่ก็เป็น แตงกะเหรี่ยงนะทุกคน แตงกะเหรี่ยงนะครับเคยเจอไหมลูกกลมๆแบบนี้รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับผม นี่แล้วก็มี ต้นบอนด้วยนะครับผมบอนแล้วก็หน่อของไอ้ต้นบอนเนี่ยนะครับนี่ แล้วก็มีฟัก นะครับอยู่ลูกหนึ่งก็นี่ก็เป็นกับข้าวนะครับสำหรับ พรุ่งนี้นะผมคนที่นี่ก็ กินผักกันอย่างเดียวนะทุกคน แต่ก็อาจจะมีเนื้อบ้างนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่า เขาจะได้เนื้อมาไหมวันนี้เขาก็ไปหาเนื้อกันนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงแขก ที่จะมาเยือนครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บ ของ เก็บกับข้าวอะไรพวกนี้นะทุกคน นี่ก็เป็นบ้านของคุณตายูรินะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ เขากำลัง ซ่อมแซมนะครับผมโบสถ์นะครับบูรณะโบสถ์กันนะครับทุกคนนี่เขาทำหลังคาใหม่นะครับ นี่หลังคาเนี่ยก็ทำมาจากใบจากนะครับหา เป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวไป หาลุงกันดีกว่า นี่เขากำลังทำอะไรกันไม่รู้ <laughs> ไอ้นี่เขาทำอะไรผมไม่รู้นะทุกคน มันจะมาแล้วปะดิ คือ อ๋อ โอเค นี่ทุกคนครับต้นจักรก็ประมาณนี้นี่ต้นจักร เห็นไหม นี่หลังคามันนี่อยู่ได้เป็นปีเลยนะผม ถ้าเราแบบมุงหลังคาแบบเขาเรียกว่าที่ๆกันอ่ะมันจะอยู่ได้ 2-3 ปีเลยนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณโบสถ์ นี่เขาก็มาช่วยงานกันนะครับ เอาพึ่งน้ำมันมาละ น้ำมันมาละ
เจ็บเปวลิคอ
เรวลีคอนสมัมครับวันนี้
เดี๋ยวก็ดูได้ฮิโค กระโค
อ๋อ ตอนนี้ครับคุณตาก็กำลังเหลาไม้ไผ่นะครับทุกคน
เอาเว้นะ
เราไปมุงหลังคาบ้านนะครับ
ปกมาคริสต์มา
อ๋อคุณตาบอกว่า
ปบอระเกปบอระเก
จะมีงานคริสต์มาสพรุ่งนี้นะครับเราก็มาบูรณะซ่อมแซมโบสถ์นะครับ
เวระเกตร
ครับผม นี่ก็อาจารย์ใหญ่นะครับไอ้นี่ศิษยาภิบาลทุกคน
เอาไว้ก็ได้ละเบอร์ชมเม
บุโชเม
เบอร์ชมเม
อ๋อบุโชเม
<laughs>
ยูโกยะค่ะ
โอ้ก็บ้า
<laughs> โกบ้าป่ะ
ไม่ซิ
ไม่ซิกอ๋ออะไรนะลุงอะไรนะตา
ไม่ซิ
ไม่ซิกโอเครู้เรื่อง <laughs> นี่เดี๋ยวมาสัมภาษณ์
จากไว้
จากไว้ <laughs> เป็นไงจากไว้ เป็นเปล่า <laughs>
ไม่ไปชื่อ
คนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนหลังคาโบสถ์แล้วนะครับ ก็ ทำอะไรไม่เป็นครับมาช่วยเขาจับเฉยๆนะครับ โอ้โห อากาศก็เริ่มร้อนแล้วทุกคน แดดออกจ้าเลย บ้าก็ชุดเนี่ยพึ่ง ตอนก็ชุดเนี่ย
ก็มาช่วยให้หมอ
อ๋อ
อ๋อก็มาเปลี่ยนเอา
อ๋อนี่ก็มุงหลังคาตรงกลางนี่ทุกคน นี่เขาต้องใช้ไม้ไผ่นะครับที่เขา สาน เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ เป็นวิถี ชีวิตของคนที่นี่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อ๋อโอเคแบบนี้ทุกคน แล้วก็เราก็เอา ไม้ตอกมามัดอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่คือเขาเลิกแต่จริงๆในเคยแต่นี่คือวันนี้มันคือบอก
อ๋อครับผม
บ้าแพ้กับพลังเคยแต่เราเนี่ย
เราวาง ไม้ไผ่เสร็จนะครับเราก็จะเอา นี่ ไม้ที่เขาเหลาไว้เมื่อกี้นะครับมาเสียบ นะครับทุกคน นี่เสียบตรงนี้เลย นี่นะครับทุกคนเราก็จะใช้ไม้ไผ่เป็นลำเนี่ยนะครับมาทับข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่เวลาลมพัดเนี่ยมันจะไม่ปลิวนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อย
ดูดิ เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน
เรียบร้อย
นี่ครับผม นี่เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ก็กันฝน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มุงหลังคาโบสถ์เสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปพักผ่อนนะครับผม ก็ไปนั่งกินกาแฟชิวๆนะครับผมก็นั่งคุยกันนะครับนี่ก็เป็น ข้าวสารนะครับที่เขา ตักไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปตามแล้วก็หุงข้าวสำหรับพรุ่งนี้นะทุกคนนี่ครับผม
เออเดี๋ยวเราเลย
นี่ครับผม
ครับผมจากไว้เป็นไงบ้าง
ต่อเขา จากไว้เป็นไงบ้าง
แจ๋ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวบนบ้าน คุณตายูริ ดูได้
abi abi ya totonya na เขาเนี่ยก็อร่อยอร่อยนะ
ฮะ อะไร
ไอ้เนี่ย
ไหนคุณตากินกับอะไรโอ้มีเนื้อด้วยทุกคน
อร่อย
กินข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็มีเนื้ออะไรไม่รู้
ตัว
ยูกัวอย่าง
อีเนี่ยบ่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยบินมาแล้วมาพึ่ง
ยังไงยังไง
น้ำมาว่าเนี่ย ก็เดี๋ยวเราขึ้นมาบนบ้านดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวบอกพอดี
เลย
นี่ก็หนุ่มเกาหลีนะครับผม หนุ่มเกาหลี กลางป่า นี่พกมีดด้วย
กูมีตัวไปตาตาวิจากู
มีดประจำกายนะครับผม นี่คนที่นี่ก็จะมีมีดแล้วก็มีปืนนะครับ
พี่เชพี่อ๋อลิเชลิอ๋อลอ
นี่ครับผม นี่ก็โอ้โหถนัดมือเลยนะครับฟันไม้ไผ่นี่ เข้าสบายสบายนะ
เขาก็มาแล้วพ่อเดี๋ยวพลันนะมอ
นี่ครับทุกคน
Let's
ข้าวเหนียว
see.
ตำกับงาดำนะครับเมื่อกี้ที่ผมถ่ายดูนะครับนี่เขามา นี่มากินกับน้ำตาลทรายนะครับ
เขาเรียก
ใจ
จิ้มกินอย่างนี้เลยดู
ได้หน่อย
บุญโกยเลย อยู่โกยเลยมีตัวไป
เหนียววะ
ข้าวน้ำเหนียวมะข้าวน้ำเหนียวมะ
ข้าวเหนียวตำงาดำ
เขาตาม
ข้าวตำเหรอ ตำข้าวสิวะ
แต่เขา ตาม Come on, come on.
เห็นนะทุกคนนี่ก็เรากำลังทำขนมกันนะครับผม ก็เป็นน้ำกะทินะครับใส่แป้งข้าวเหนียวไปด้วยนะครับ แป้งข้าวเจ้าเหรอใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็คนไปเรื่อยๆทุกคน คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกาะตัวนะครับผมนี่ครับผม นี่กระทะใบใหญ่เลยนะครับ ก็ดูได้ใจพอดีพอดะ ฮะ
จุ่มล่ะ
เดี๋ยวที่ยังก่อน
เอาไปเว พวกเลยแต่จิบลุพวกแค่ไม่เชื่อก็
Mukwete.
ปกติโกอตโกมันก็เต เลยแค่ไม่เชื่อคนนะเฮ้ยดาบ้าเวลาขี้เนี่ยก็ลอ
ครับเรามาดูฝั่งผู้หญิงบ้างทุกคน เรียกเล่นมามุขะ
我票个来噻，不票哦，没关系了，不个大鸡不来就不开没钱个噻哦。不个这样个没关系的。
นี่เขามานั่นมามุขะ
ดีกว่าก่อน
นั่นก็มาละ ตอนนี้ยังว่าขาดยังวะ เราก็ต้องคนแบบนี้นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะก่อตัวนะผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา เป็นชั่วโมงนะทุกคน เพราะว่าเราใช้ไฟแรงก็ไม่ได้นะครับเราต้องใช้ไฟเบาๆนะทุกคน ถ้าใช้ไฟแรงนะครับกะทิมันจะทำให้กะทิมันไหม้นะครับ ไม่ก่อนพอดีไม่ก่อนได้อ่ะ ตัวนั้นบ้านพัดดีกับพัดดาเขาเนอะคือยังเราแบบ
เป็นไงบ้างพี่กล้วย
จ้าจ้าจากกล้วย
พี่กล้วย
จากกล้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะว่าเขาทำอะไรกันบ้างทุกคน ทำขนมเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเที่ยวบนบ้านนะครับแล้วก็ไปหาอุ๊ย หาอะไรกินนะ ที่คุณตากำลังกินหมากนะครับผม กินหมากกับใบพลู
อร่อย
อร่อยไหม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ดูนะพี่เห็น
แน่ก็มา
พี่ยอกันดิ
เด้ได้มั้ย
มึงเล่
นั่นก็ดูดบัญญัติเจแต่มาไอ้บัญญัติกว่านะมา
Merry Christmas တဲ့พี่
มันจะกว่าละ
อีมบัญญัติกว่านะวิ่ง
တဲ့ Merry Christmas တဲ့တဲ့พี่
เนี่ยทุกคนเขากำลังหุงข้าวกันนะครับผมสำหรับ เย็นนี้นะครับผม
那你摸那个还得够嘛？
นี่เขาก็ตำน้ำพริก น้ำพริกเป็นโอ้โหเป็นถ้วยเลยนะครับ นี่ เอามา กินกับ แตงกะเหรี่ยง นี่ก็
มีนะ
เอาแต่แตงกะเหรี่ยงไม่ก็
นะ
错了飞。也那那不吧妞。
<laughs> นี่ก็เป็น คนเฒ่าคนแก่ที่นี่นะครับผมเขาอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กนะครับ นี่ก็
嗯，也那的不吧。
นี่เขาก็แบ่งหน้าที่กันนะครับผมผู้ชายก็
ว่ากันยอตา เลดีตาเด้อ
ทำขนมนะครับผู้หญิงก็
คือเลียก็อร่อยวิ
นี่แตงกะเหรี่ยง
อืม
ลูกกลมๆนะครับทุกคน ก็แบ่งหน้าที่กันนะผู้หญิงก็ทำกับข้าวนะครับผู้ชายก็ทำขนม โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านคนอื่นบ้างนะครับผม ก็บ้านที่นี่ก็ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่าง ดีไซน์แต่ละอย่างก็บ้านก็จะมีอะไร มีโรงครัวห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับผมก็เหมือนบ้านปกตินะครับ แต่ว่าเขา จะใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับบริเวณในป่านี้ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันดีกว่าไป ก็ต้องบอกว่าคนที่นี่นะครับจะปลูกบ้านห่างกันมากเลยนะทุกคน
ถนนก็จะรกหน่อย
ไกลเนาะแต่ละบ้านเนี่ย
อืม
โอเคทุกคนเราต้องข้ามสะพานแล้วนะผมสะพานไม้ สะพานนี้ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
นี่ก็เป็นบ้านร้างนะครับบ้านร้างของใครก็ไม่รู้นะทุกคน น่าจะ หลายปีแล้วล่ะผมดูจากสภาพแล้ว
นี่นะครับ
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้วย ก็เดี๋ยวผมจะมาเอาชีวิตรอดในป่าร้างสักวันสองวันนะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านของใครนะครับ ก็ตรงนี้ครับหมู่บ้านที่นี่ก็จะมีน่าจะมีอยู่ประมาณ10หลังคาเรือนแต่ว่าผมพาทัวร์หมดไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเขาปลูกบ้านกัน ห่างมากเลยนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นก็ชิลๆเย็นๆนะครับทุกคน ฟังเสียงสัตว์ร้อง พวกแมลงพวกแมงอะไรแมงมุกแมงวี่ก็เดี๋ยวผมจะเนี่ยผมเจอบ้านหลังหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไป ชมบนบ้านนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ มี ช่วยงานนะครับช่วยงานชาวบ้านที่นี่แล้วก็ พาชมหมู่บ้านนะทุกคน นี่คุณตาอยู่คนเดียวนะครับผม บ้านหลังนี้เขาอายุน่าจะประมาณ70นะทุกคนเขาอยู่คนเดียวแล้วก็ บ้านเนี่ยเขาปลูกเองคนเดียวนะซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะทุกคนเพราะว่าต้นเสาต้นหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะว่าอะไรเงี้ยพี่
ฮัลโหลพึ่ง
พ่อมีเลย พ่อมีเลย ฮะ พ่อมีแต่ว่า อายุ70กว่าแล้วนะทุกคนแต่เขาแข็งแรงมากนะครับเขาเข้าไร่ทุกวันนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบนบ้านคุณตาสักเล็กน้อยนะทุกคน น้องโอ๊ตเดี๋ยวเหรอ เฮ้ยไอ้ต่อเอ๊ะ
ตอนนี้พึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่ครับทุกคนบ้านก็คล้ายๆกันนะทุกคนก็จะมี โซนนั่งเล่นนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าน่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะครับ นี่โรงครัว นี่ตรงนี้ก็เป็นเตาทำกับข้าวเหมือนเดิม ทุกบ้านก็จะมีเตาอยู่บนบ้านนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ นี่ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรซิงค์ล้างจานนะทุกคนนี่ ก็แกอยู่คนเดียวก็ชิวๆนะผมหนุ่มโสด
ใครสนใจคุณลุงก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับ
เจ้าเรือที่เรือจะบอลเรือลง มาใส่กิ้งครับทุกคนก็นี่ก็เป็นหลังที่สองครับผมจะ พา มาให้ทุกคนชมกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าน่าจะมีคนอยู่นะ
เราเพียบ
คำสุดท้าย เจ้าถิ่นทักทายวะ
ไอ้นาน
เจ้าถิ่นทักทาย
ทุกี้พอยืนอยู่ดีสักแกป่ะ
อีบันเนี่ย
ทุกี้ยะ
เนี่ยทุกคน เดี๋ยวก็ขึ้นมาเที่ยวบ้านเนี่ยบ้านของคนนี้ครับ สวัสดีมั้งสวัสดีคนดูเลย <laughs> สวัสดีคนดูเลยนี่ก็เป็นน้องหมานะครับโอ้น้องหมานี่ไม่เหมาะกับที่นี่เลยนะทุกคน <laughs> น่าจะอยู่ในเมืองนะครับผม สาวน้อยครับสาวน้อยกำลังหุงข้าว
เออป้าหมอ
กวักกล้องเจ๊กวักกล้องเจ๊มองกล้องหน่อยเร็ว
น้ำมูหมอ
น้องเขาเขินกล้องแล้วทุกคน ตอนนี้เขาก็ต้มอะไรไม่รู้น้ำพ่อมละ
อีพอม
พ่อหมี โอ้ยหุงข้าวแบบนี้ไม่เคยเจอเลยวะ
จ้าไม่เคยเจอกระแทมเลือดครับผม
เออไม่เคยเจอเลยแบบเนี้ยอะไรมีกระทะด้วย วิธีไหนวะเนี่ย ใส่เข้าไปในกระทะอีกทีหนึ่งนะทุกคนนี่แบบนี้ผมไม่เคยเจอนะ นี่ก็เป็นแกงผักหวานป่านะครับโอ้โหมืดจัด
เอาไม่เลยเจอพี่เลย
มองเลยไม่เห็น
อ๋อมันจะไป
มีตุ๊กไป
แบบละ
นี่ก็ขนมนะครับขนมข้าวเหนียวตำ
เอาไม่เลยเจอพี่ เอาไม่เลยเจอพี่วะ
งาดำ ผมไม่รู้ชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
ก็มีไว้เลยเจอพี่
นี่ก็กินกับน้ำตาลทรายนะครับ
แล้วก็นี่มาว่า
นี
过来这个
่ ทักทายคนดูหน่อย สวัสดีค่ะหมอ
นี่มาว่า
<laughs> น้องของงง
那这叫没来这些。
ที่กว่าลูกเป็นตามือกันเนื้อครับ ลามือกัน ฮะ
เกียรติรามุเดิน
บะเมชกันตาเก
ตรามือวะ
รามือเตออนาคตรามือละไม่ก็มา
นัก
เนี่ยว่า
ฮะ
วิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์ก็ มันลูกไปโดนละอยู่มออะไรละ
หมอนี่
มหนึ่งเลย เอ้มึงดูอยู่มออะไร ฮะ
ผมไม่ได้เรียนแล้ว
เล่นมาลูกกู
ผมไม่รู้อะไรบ้าง
เล่นมาลูกเลยค่ะ
ดันลุยตัวแล้ว นากิบอ เลจุดเลดุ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 
โอเคนะครับทุกคนก็ พามาชมบ้านประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านของคุณตายูรินะครับผมกลับไปช่วยเขาทำขนมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยนะครับ นี่ครับทุกคนครับนี่ก็เป็นขนมนะครับที่เรากวนเมื่อกี้นะทุกคน
พอแล้วเราเป็นยอ
Ane la bu ko ba la bu ko
นี่ เราจะมาเทบนใบตองแบบนี้นะครับแล้วก็
lewa
มันจะแข็งตัวนะครับ รสชาติก็จะออกหวานๆนุ่มๆนะครับผม ใช่ไหมจ๊ะคนสวย ใช่เปล่า
นุ่น
นี่ครับผม คนสวยก่อนเนี่ย
สวยได้เนี่ยยังมึงปลาว่าเนี่ยผัดกัน
<laughs>
สวยสวยสวย เรา
สวยแต่สวยแหละ
คนแรกเลยว่าเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพามาดูน้องเขานะครับทาแป้ง นี่ก็เป็นแป้งพม่านะทุกคน แป้งพม่านี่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  เนี่ยผม
นี่มาพอกินเงิน
คุยกับคนดูหน่อยเร็ว นี่ครับผม
เป็นไงบ้างจ้า
นี่ จากกล้วยจากกล้วยคน ตั้งแต่ กี่โมงแล้วมาเป็นชั่วโมง <laughs> ของจริง
ตามอง คนตั้งแต่วันศุกร์อะ
ว่าไงลูกพี่ ว่าไงครับ
หนาวหนาว
หนาวไหมหนาวนะ
มีตะเคียงไหมรู้ไหม
ลมพัด
มีตะเคียงไหม
หนาว
<laughs> ลมพัดหนาวเหรอโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs>